กลายเป็นว่าเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับเกาหลีเหนือที่เป็นมนต์เสน่ห์ให้หลายๆคนอยากจะสนใจเนี่ยบางทีก็หาได้ในประเทศไทยเหมือนกันเนาะ <laughs> เราคุยกับสองเอ่อ เรียกว่าอะไรอะสองผู้อาวุโส <laughs> ที่เคยผ่านประสบการณ์ในเกาหลีเหนือมาแล้วเนี่ยเออลืมถามไปว่าตกลงทั้งสองคนตอนที่ได้ไปเกาหลีเหนือเนี่ยได้คุยกับคนทั่วๆไปบ้างไหมคะ หรือว่าเราเราเราถูกบล็อกไว้ไม่ไม่ได้คุยกับคนปกติเลย
คนคนทั่วไปที่ได้คุยและจำได้รู้สึกจะเป็น พนักงานร้านอาหาร แต่ว่า ก็ไม่กล้าเนื่องจากว่ามีคนของ ทางการไปด้วยเขาก็ คนคุยก็ไม่กล้าบอกเขาก็ชีวิตความไม่อยู่เราไม่มีโอกาสไปเยี่ยม ที่ผมอยากดูมากที่สุดแล้วไม่ได้ไม่ได้ดูก็คือ ไปตามบ้านคนนะ อยากจะรู้ว่ารูปผู้นำสูงสุดและผู้นำอันเป็นที่รักนี่มันเป็นรูปที่มีอยู่ทุกบ้าน เหมือนที่อื่นหรือเปล่า คือมันน่าสนใจนะในแง่ของผมก็คือว่า กระบวนการในการสร้าง ผู้นำที่เหนือมนุษย์เนี่ย คือมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยโดย ลำพังมันไม่ได้เกิดขึ้นคนคนอย่าง คิมอิลซุงเนี่ยหลายคนที่หนีอันนี้จากหนังสือหลายๆเล่มที่อ่านนะครับ คนที่หนีออกมาเนี่ยยังพูดถึงเขาในแง่ดีนะ ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้นำที่บ้าบอคอแตกโหดร้ายเลวทรามอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นเหมือนบิดาแห่งชาติเพียงแต่ว่าหนีมาเพราะความเป็นอยู่มันแร้นแค้นเกินไป เราดูเหมือนเขาจะไม่โทษว่ามันเป็นหน้าที่รัฐบาลต้องหาเลี้ยงเขาเขาไม่คิดมันเป็นเหมือนโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ แล้วก็ ประวัติ ของผู้นำของเกาหลีเหนือมันมันดูลึกลับซับซ้อนทั้งทั้งที่มันไม่น่าจะลับซับซ้อนอะไรนะแต่ว่ามันก็คล้ายๆว่าถูกทำให้มันคลุมเครือในบางด้าน ถูกสร้างใหม่ถูกเขียนใหม่ ผ่าน เอ่อเครื่องไม้เครื่องมือของของการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ นี่เป็นสไตล์ที่ ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้พบมากนักนะครับผมพยายามศึกษาเรื่องนี้เปรียบเทียบกับ ผู้นำที่มี character แบบนี้อย่างเช่นเหมาโฮจิมินห์หรืออะไรก็ตามแต่ กลับพบว่ากรณีของเหมาก็ไม่ได้มีการสร้างไอ้ propaganda แบบนี้มากมายนักนะครับ ผู้นำของเกาหลีเหนือ ก็มีสไตล์ ที่ที่แตกต่างจากผู้นำจีนผู้นำเวียดนาม คิมอิลซุงมีไอเดียแบบเดียวกับกับโฮจิมินห์ก็คือว่าคือประเทศ รื้อฟื้นขึ้นมาเนี่ย จากจากการอยู่เป็นอาณานิคมคนอื่น แต่ข้ามมาอยากเป็นสังคมนิยมเลยนะครับเหมือนกันกับเกาหลีเวียดนามและก็ถูกแบ่งเหมือนกัน ในกรณีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เหมือนกับเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ในเวลานั้น คิมอิลซุงพยายามทำเหมือนโฮจิมินห์คือรวมชาติให้ได้ แต่ว่า อาจจะมีปัจจัยอย่างอื่น ไม่สามารถทำให้สำเร็จได้เราก็จึงเห็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อย่างอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหรือสหรัฐไม่ยอมไม่ยอมง่ายๆหรือว่าสองคนเกาหลี จริงๆแล้ว สุดขั้วมากกว่าคนเวียดนามคือคนเวียดนามถึงที่สุดแล้วก็ยังเชื่อตัวเองเป็นเวียดนามเหมือนกัน เวียดนามใต้ไม่ได้เจริญกว่าเวียดนามเหนือสักเท่าไหร่ในในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ระยะเวลาของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นั้นแตกต่างมากมันทำให้สองชาติมีความแตกต่างกันมากในแง่ชีวิตความเป็นอยู่ความก้าวหน้าทางวิทยาการหรือสอง สหรัฐทุ่มเทให้กับเกาหลีใต้ได้มากกว่าเวียดนามใต้ก็อาจจะทำให้อันนี้เป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจนะครับว่า ว่าทำไมพวกเขาทำไม่สำเร็จทุกวันนี้เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ยังถือว่าอยู่ภายใต้สงครามอยู่นะเขายังไม่ประกาศเลิกนะสงครามอันนั้นน่ะ เอ่อผมไปปันมุนจอมแล้วมีเกร็ดเล่านิดหนึ่งล่ามคือคนนำพาไกด์นะไม่ใช่ล่ามหรอก ก็พาเดินในในที่นั้นก็ก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารด้วยนะครับนั้นแล้วก็เราก็ไปเดินดูตอนที่เขารบกันเขาทำอะไรก็ปักธงปักธงปักธงใช่ไหม ทีนี้ธงนี่มันเก่าแล้วล่ะมันนานแล้วมันสีมันเริ่มจาง ไกด์นี่ก็มีมุกนะ เห็นไหมธงเนี่ยปักตั้งแต่ปีที่เรารบกันนะจนบัดนี้ยังถือว่าเราอยู่ในสงครามอยู่เขาใช้คำพูดดีบอกว่าถึงแม้ว่าสีธงจะซีดจางไปแต่อุดมการณ์ของเราไม่เคยจืดจางลงไปเลย คือหมายความว่ากูจะรบมึงจนกระทั่งวาระสุดท้ายของ คนในชาตินี้อะไรก็ได้อย่างนั้นก็ได้แต่ไอเดียที่จะที่จะที่จะรวมชาติผมก็คิดว่าก็ยังมีอยู่นะในแง่นั้น เอ่ออันที่สองซึ่งซึ่ง คนเกาหลีเหนือถูกโฆษณาชวนเชื่อทุกวี่ทุกวันเนื่องจากว่าพวกเขาไม่รับอนุญาตให้ให้บริโภคอะไรเลยแม้กระทั่งทุกวันนี้นะผมยังคิดว่าการดูสื่อต่างชาติการดูหนังฮอลลีวูดรู้สึกมันจะเป็นความผิดด้วยนะเข้าใจว่ามีข่าวว่าคนหลายคนถูกจับได้เพราะว่าแอบ เอ่อก๊อปหนังอันนี้ไปดูก็ คือ พวกเขาถูกสอนว่าเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าที่สุดละเป็นรองก็เฉพาะสหรัฐเท่านั้นเองเกาหลีใต้นี่มันเป็นหมู่บ้านบ้าๆบอๆอะไรซึ่งแบบไม่ไม่น่าไม่น่าเป็นประเทศในใน perception ของคนเกาหลีเหนือถึงถูกสอนมาแบบนั้นนะประเทศของเขาเจริญที่สุดมันเหมือนพม่ายุคก่อนๆที่บอกว่าสนามบินพม่าใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนกระทั่งพวกเขาได้เห็นสุวรรณภูมิจึงรู้ว่านั่นเป็นคำโกหกอะไรแต่กรณีของพม่าก็โกหกได้ไม่เนียนนะเนื่องจากพวกเขาข้ามมาเมืองไทยง่ายมากเนี่ยครับ แต่เกาหลีเหนือเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันเพราะความความยากลำบากนี้เราก็เราก็แต่ ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสหรอกที่จะได้สัมผัสเรื่องจริงๆ ของจากปากคำของเราจนกว่าพวกเขาจะหนีออกมาแล้วอยู่ในสภาพที่ฟรีที่จะเล่าใช่ไหมถ้าอยู่งั้นไม่มีทาง
ผมยังเสียดายนะเพราะว่า ปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เนี่ย ตอนที่มีมี เอ อาร์ เอฟ ใหม่ๆ ทั้ง ลีโดซอฟเนี่ยทูตเกาหลีเหนือสมัยนั้นเนี่ยได้ขอสมัครเข้าร่วมกับ เอ อาร์ เอฟ แต่หลังจากนั้นรอคอยถึงปี สองพัน สองพัน เนี่ย ทางอาเซียนเนี่ย ถึงอนุญาตเพราะว่าตอนนั้น อเมริกากับ อี ยู ญี่ปุ่นคัดค้านการเข้าร่วมเนี่ย แล้วก็ ซึ่ง เอ อาร์ เอฟ เนี่ยทุก จะต้องมีระดับรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเข้าร่วมทุกปีแต่ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยใช้อารมณ์เป็น เป็นเครื่องวัด ถ้าเผื่อว่าปีไหนเนี่ยเขาถูกประณามอะไรเขาก็จะไม่เข้าร่วมเขาก็ รัฐมนตรีเขาไม่เข้าร่วมบางครั้ง แอบเซนเลย โดยที่ไม่มีตัวมีตนเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นการสร้างความลำบากใจเนี่ยให้กับ ทางอาเซียนเนี่ยแล้วก็ ผมก็ไม่ไม่ทราบว่าจน พบ สิบปีเกือบสิบปีหลังเนี่ยผมไม่ได้ทำข่าวอาเซียน เลยเลยเลยไม่ไม่ทราบว่า บทบาทของ เกาหลีเหนือเนี่ยใน เอ อาร์ เอฟ เนี่ยจะ active ยังไงหลังจากที่ เขาได้มีการทดลอง ขีปนาวุธมีการล้มกระดานเนี่ย การประชุมหกฝ่าย นี่ ท่านท่านทราบไหมว่า ทูตทูตจีนนี่นะฮะที่ประจำไทยอยู่คนนี้ แล้วก็แม้กระทั่ง ทูตเดวิสเนี่ย ทูตอเมริกันเนี่ยซึ่ง ในอดีตเนี่ยเขาคือผู้ร่วมเจรจาเขาเป็นรองหัวหน้าคณะเจรจาหกฝ่าย แม้กระทั่ง ทูตญี่ปุ่นทูตเกาหลีใต้ที่ที่มาประจำเนี่ยนะฮะ สิบกว่าปีเนี่ยเขาส่ง ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ปัญหาเกาหลีมาเพราะว่า เพราะว่าบางบางครั้งเขามีการ เจรจาแบบใต้ดิน ในในในกรุงเทพเพื่อแสวงหาทางออกให้เกาหลี เกาหลีเอ่อเกาเกาหลีเหนือ อันนี้คืออดีตซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย เกาหลีเหนือเนี่ยเคยไว้ใจไทยมากด้านการทูตเนี่ย แต่ แต่หลังจากที่มีการรัฐประหาร โค่นทักษิณแล้วก็ล่าสุดนี่นะ มันแค่เป็นการไป ไปเยือนเท่านั้น มันไม่ไม่ใช่แบบที่สื่อไทยคิดว่าเราใกล้ชิดกับ เกาหลีเหนือมันมันไม่ใช่ทั้งสิ้นน่ะ คือเขาเขาไปตามหน้าที่แล้วก็เขามีการเปลี่ยนทูต เอ่อมีอยู่ภาคหนึ่งเนี่ย ทูตเอ่อ ประมาณสัก ห้าปีหกปีที่แล้ว เกาหลีเหนือเนี่ยได้ส่งทูต ที่เชี่ยวชาญปัญหานิวเคลียร์ มาไทยนะผมผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยคือไปเปิดประวัติเนี่ยเขา เขาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอาวุธนิวเคลียร์อะไรต่างๆเนี่ย แล้วทำไมประเทศไทยเนี่ยไม่มองเอ่อ เกาหลีเหนือ บุคคลที่เขาส่งมาทางไปตรวจสอบประวัติ แล้วก็ เอ่อ แล้วแล้วก็ให้ความสำคัญกับ ยุทธศาสตร์เนี่ยทางการทูตทางภูมิภาคเนี่ยของของไทยที่ที่มีอยู่ ผมผมอยากจะให้สื่อไทยเนี่ย หรือว่าแม้กระทั่งรัฐมนตรีของไทยนี่นะอย่า อย่าไปสนใจเรื่องเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทางการทูตเนี่ยควรหัดสนใจว่า ภัยของผู้ลี้ภัยเกาหลีเหนือนี่นะซึ่งมันมีอยู่ทุกวันเนี่ยแต่ทำไมไม่ออกสื่อ ซึ่ง เอ่อซึ่งเมื่อ เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเราก็เคยจัดเอาไอ้ปัญหา ผู้ลี้ภัยเกาหลีเหนือ เป็น non-tradition issue ฮะแล้วก็ คือหกสิบสามปีผ่านไปเนี่ย เกาหลีเหนือพูดจริงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแล้วผมว่า รุ่นหลานนี่นะมันมีอะไรยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย แล้วก็คือเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจว่าเขาเนี่ย เขาได้รับเ เขาศึกษาที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ยุโรปหลายปี แต่เขาทำไมต้องไปเรียนแบบ ปู่ของเขาตัดผมทรงนั้นนะ ที่ที่บ้าที่สุดนะฮะเชื่อไหมว่าปีหลังจากที่บิดาของเขาเสียชีวิตนี่นะ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย เขา ทาง สถานทูต เกาหลีใต้เนี่ยสนใจอย่างเดียวคือเขามีความสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่มันมันเป็นเรื่องตลกอ่ะ คือเขาเสนอได้ได้เรื่องนี้อย่างเดียวแล้ว แล้วสิ่งที่ผมผมว่าคนที่สามารถมาอยู่กับเขาได้แล้วก็พูดกันรู้เรื่องคือนักบาสเกตบอลคนหนึ่ง ของซูเปอร์สตาร์ของสหรัฐผมผมจำชื่อไม่ได้ที่เขาเชิญเขาไปสองครั้ง อีกคนหนึ่งก็คือ กุ๊กชาวญี่ปุ่นของเขา แล้วอีกคนหนึ่งก็คือไจแอนท์บาบ้า นักมวยปล้ำซึ่ง ผมผมว่าเขาก็คล้ายๆกับผู้ผู้นำของเราอะ ซึ่ง รู้สึกว่าสนใจเรื่องนักกีฬาเนี่ย <laughs> ขอบคุณ
ก็เวลาค่อนข้างล่วงเลยมาแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะจบตรงนี้สั้นๆที่ พี่ๆทั้งสองคนนะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยการไปเกาหลีเหนือก็ง่ายขึ้นแล้วแหละอาจจะไม่ต้องติดสอยห้อยตามคณะเถิดเทิงไปแต่ว่าซื้อตั๋วแล้วก็ไปกับทัวร์ได้เนี่ยยังอยากจะไปอยู่ไหมแล้วถ้าไปเนี่ยจะไปทำข่าวเรื่องอะไรค่ะเริ่มจากเฮียหงวนก่อนเลยค่ะ
คือคือทัวร์นี่มันฤดูกาลนะแล้วก็ ไอ้หลังจากที่มันมี เอ่อมีปัญหาเรื่องไอ้ อะไรนะเขต เอ่อเขตเศรษฐกิจเคซอง สมัยก่อนนี่นะเขาจัดทัวร์เนี่ย เขามีอะไรภูเขา กุมกัง แล้วก็ เพกโทซัน ซึ่งมันเป็นที่เกิดของผู้นำเนี่ยชายแดนจีนเนี่ย ซึ่ง มีมีอยู่ปีหนึ่งเนี่ยฟังจากคน คนที่ไปเนี่ยมีชาวไต้หวันคนหนึ่งเขาอยู่ที่นั่น เขาเกิดอาการบ้าคลั่งเพราะว่ารับกับสภาพนั้นไม่ได้เนี่ยพยายามทุบตัวเองเนี่ยจะฆ่าตัวตายเนี่ย ซึ่งซึ่งนี่นี่เป็นเรื่องจริงเนี่ย บริษัทจัดทัวร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามอบให้บริษัทเมอริแลนด์ ซึ่งเมอริแลนด์นี่แต่ก่อนอยู่โรงหนังรามาแล้วตอนนี้ก็ไม่ไม่รู้ย้ายไปไหน ผมเคยเข้าร่วมกับบริษัททัวร์นี่นะ ซึ่งผม ความจริง ก่อนก่อนก่อนที่จะจะไปเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยคือผม ตอนนั้นโทษทีนะครับผมทำกับหนังพิมพ์ อาไซชินบุญหนึ่งเก้าเก้าสี่หลังจากที่ คิม คิมอิลซองเสียชีวิตไม่นานเขามีทัวร์ ความจริงผมได้วีซ่าแล้วเนี่ย สถานทูตเกาหลีเหนือนี่เรียกผมไปแล้วก็ ปั๊ม cancel แล้วให้รับพาสปอร์ตกลับ คือเขาส่งไปที่บริษัททัวร์ ผมโมโหมากเนี่ยผมก็ไปชี้หน้าด่าทูตเนี่ยในกลางงานผมบอกว่า คุณเนี่ยไม่ไม่เป็นมิตร ทำให้ผมต้องรออีกสามปีต่อมาเนี่ยถึงถึงจะได้เนี่ย คือจากความตื่นเต้นนี่ผมกลายเป็นไม่ไม่ตื่นเต้นเลยเพราะ เพราะผมก็ไม่ใช่ ต้องไปง้อใครเนี่ย แล้วก็มันก็ แต่แต่แต่ผมผมรู้สึกว่า ผมถูกหลอกเนี่ยเพราะว่าท่านทูตก่อนไปท่านทูตบอกคุณอยากไปไหนก็ได้ถ่ายแล้วก็ได้ซึ่งมันไม่เป็นความจริงจังนั้น แต่แต่แต่ว่าโชคดีอย่างนี้นะ ผมได้ออกโทรทัศน์ด้วยเนี่ย เนี่ย ผมผมได้ออกโทรทัศน์ตอนเย็นเนี่ย แต่แต่ตอนนี้เขาเขาคงรู้ว่าผมเป็นใคร แล้วแล้วก็ดูดิฮะไอ้ตอนนี้ไปเนี่ยไอ้ตึก อะไรพีระมิดเนี่ยยังยังสร้างไม่เสร็จสักทีขาดอีกสามชั้นเนี่ย คือคือมันมีเรื่อง เราเราเสียเวลากับการไปฟังการสดุดดีอะไรต่างๆเหมือนกับเวลาเรา เราดูโทรทัศน์เกาหลีเหนือเนี่ยมัน มันต้องมีสดุดดีกงเตียแล้วก็ลูกเนี่ยสามคนเรียงเรียงตามลำดับ นะฮะ แล้วก็ แล้วก็ผมสงสารที่สุดก็คือว่าพิธีกร อาซิมคนนั้น <laughs> อายุจะแปดสิบแล้วยังนั่งมาอ่านเนี่ย เขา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 ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่อยู่ตั้งแต่ ผมคิดว่าหลังสงคราม เกาหลีเนี่ย ขอบคุณนะ
ถ้าถ้าไม่ไม่เออไม่ได้ คือ เกาหลีเหนือเป็นหนึ่งในสองประเทศที่ผมอยากกลับไปอีกนะ คือจะไปถ่ายรูป คิวบาเป็น คือมันคือเทคโนโลยีใหม่นี่ดีแล้วก็ไม่ดี กรณีของคิวบาก็คือ ถ่ายได้หมดเลยทุกที่ยกเว้นในโรงงานซิก้าซึ่งเขาไม่ให้ถ่ายแต่ก็แอบ แล้วก็สมัยก่อนยังยากจนอยู่นะครับไม่มีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองก็ใช้ของออฟฟิศ เสร็จแล้วก็ เอาย้ายรูปนะใช้วิธีย้ายโง่มาก ย้ายไปอยู่ใน ทำไดอันใหม่ล่าสุดซึ่งซื้อมาจากปักกิ่งในราคาแค่ห้าหยวน มีความจุถึงแปดกิก คือ มันไม่สามารถเปิดขึ้นมาได้อีกแล้ว จนบัดนี้ แล้วผมก็นิสัยคือผมยังอิจฉาเฮียหงวนอยู่ปัจจุบันเมื่อก่อนผมหยิ่งและทรนงมากก็คือว่าผมไม่ยอมถ่ายรูปกับแหล่งข่าว แหล่งข่าวซึ่งได้เป็นใหญ่เป็นโตในเวลาต่อมาแหล่งข่าวซึ่งในในเวลาต่อมามีคนพูดถึงอย่างยิ่งและอะไรต่างๆเขาเป็นคนดังอย่างดังอย่างยิ่งผมก็ไม่มีรูปคู่เขาทั้งนี้ผมเคยสัมภาษณ์เขา ที่เสียดายที่สุดคือขุนสา <laughs> คือผมไม่นอนอยู่เขาต้องสองสามคืนแล้วแค่จะถ่ายรูปอันเดียวผมเพื่อนเขาก็ถ่ายกันหมดแล้วนะแล้วผมบอกผมไม่อยากถ่ายผมไม่ต้องการถ่ายผมไม่ต้องการให้ใครรู้ผมมาที่นี่ไง ผมเป็นคนบ้ามากนะครับ กรณีเกาหลีเหนือผมก็ก็ยังคิดว่ามันมีหลายรูปอยู่ในความทรงจำที่คิดว่า เราอยากจะเอามาคือผมอยากจะก่อนตายผมอยากจะเขียนหนังสือ เกี่ยวกับไอ้ประเทศพวกเนี้ยที่ผมไปไปมาเนี่ย สักเล่มหนึ่งใช่ไหมมีช็อตหนึ่งผมผมคิดว่าผมอยาก หามันมากลับมาคืนคือช็อตที่นักเล่นกายกรรมกวางเจาพลาด ตกลงมา คือหลังแบบว่าถูกคานนั้นพอดีแล้วเขาเจ็บมากด้วยเออแล้วผมก็ได้ภาพตอนเขาตกลงมาพอดี ก็ไม่ได้ภาพนั้นนะ ภาพสาวสวยคนหนึ่งที่ปันมุนจอมเธอก็แบบ action คือผมไม่ค่อยเห็นคนเกาหลี เหนือ action ให้นักนักถ่ายภาพถ่ายคือเขาไม่ใช่นักนางแบบนะแต่ว่าเป็นเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่เขาจัดมาต้อนรับเราอะไรเงี้ยแต่เขาเขาอายมากเลยที่จะที่จะต้องถ่ายรูปแต่ก็ให้เราถ่ายนะก็ภาพนั้นก็ก็หายไปก็ไม่ได้ที่ปันมุนจอมปันมุนจอมอาจจะไม่ใช่เรื่องลี้ลับซับซ้อนอะไรอาจจะไปได้นะครับอันอันใหม่ ที่อื่นๆก็งั้นๆแหละที่สภงสภาอะไรเขาก็ถ่ายมากันหาดาวน์โหลดตามคอมอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้ทั้งสิ้นแล้ว อีกอันนึงก็อย่างที่ว่าที่เสียดายคือไม่อยากไม่มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมประชาชนตามบ้านเขาโดยอิสระเสรี อยากเห็นกระบวนการ ในการสร้าง บิดาแห่งชาติเนี่ยมันลึกเข้าถึงระดับครัวเรือนแค่ไหน คนทั่วไปรู้สึกอย่างไรจริงๆเขาคิดอย่างนั้นจริงๆหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าเท่าที่เราอ่านในหนังสือคือว่าการคัดเลือกบุคคลเข้าสู่ระบบ ในพรรคคอมมิวนิสต์ของของเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นไม่ค่อยเคร่งครัดมาก เอ่ออย่างทหารเกาหลีเหนือโดยเฉพาะพวกนักบิน จะถูกสอบแล้วสอบอีกว่าเขามีพี่น้องโคตรเหง้าสักหลาดที่ไหนสัมพันธ์กับพวกฝ่ายใต้หรือเปล่า ถ้าเขาจะแต่งงานเจ้าสาวของเขาเนี่ยมีญาติพี่น้องหรือใครที่เคยสัมพันธ์กับฝ่ายใต้หรือประเทศตะวันตกอะไรหรือเปล่าเงี้ยเพราะว่านักบินเขาเป็นคนที่มีความสามารถที่จะเอาเครื่องของเขามาลงเกาหลีใต้เมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเขาอยากจะทำเช่นนั้น แต่ไอ้กระบวนการเนี้ยทำกักขังให้เขาอยู่ได้ได้อย่างไรอันนี้ก็ ก็อยากจะความจริงก็มีมีมีเรื่องน่าน่าน่ารู้ไปหมดผมเดาว่า เกาหลีเหนือคงเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ชาติสุดท้าย ในโลกนี้นะ ที่จะยังมีชีวิตอยู่อาจจะ จนกระทั่งผมตายเขาอาจจะยังเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ คิดว่านะเขาเขาสามารถอาจจะรักษาได้ขนาดนั้นดูจากพฤติกรรมของจองอึนแล้วถ้าเกิดเขาไม่บ้า คือถ้าบ้าไปกว่านี้เขาจะสิ้นชาติในเวลาก่อนที่ผมจะตายบ้าหมายความว่าไงถ้าเขาคิดก่อสงคราม คือคนอายุขนาดนี้ผมคิดว่าเขาทำได้นะโดยไม่ไม่นะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือโตกว่านี้สักหน่อยหนึ่งแล้วความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้เขาสามารถทำได้นะ ถ้าสามารถยิงขีปนาวุธข้ามทะเลญี่ปุ่นได้เมื่อไหร่ผมคิดว่าผมคิดว่าจองอึนจะทำแต่ว่านั่นมันจะเป็นมันจะเป็นจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์เกาหลีเหนือเลยซึ่งซึ่ง หวังว่าเขาจะดูวิดีโอชุดนี้แล้วก็ไม่ทำในสิ่งซึ่งเป็นการฆ่าตัวตายระดับ มนุษยชาติขนาดนั้นนะครับเพราะผู้นำที่ที่มีนิสัยแบบนี้พาประเทศล่มจมมาแล้วทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นอนุสนธิสำหรับผู้นำไทยด้วยนะผมยังหวั่นใจว่าเราอย่า ก้าวร้าวเหิมเกริมในอำนาจซึ่งไม่มีอยู่จริงของตัวเองมากนักเนี่ยมันจะมันจะพาความล่มจมไปสู่ประเทศชาติได้ครับ
สำหรับมีเดียคาเฟ่วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณ ผู้สื่อข่าวอาวุโสทั้งสองท่านนะคะคุณสงวนคุ้มรุ่งโรจน์แล้วก็คุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดีค่ะแล้วก็สำหรับการสนทนามีเดียคาเฟ่กันครั้งต่อไปก็โปรดติดตามนะคะว่าจะเป็นหัวข้ออะไรติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ของ Media อินไซด์ เอ้าท์ ค่ะขอบคุณค่ะ